อดทน พยายามและข้ามมันไปให้ได้ และเราจะถึงจุดหมายด้วยความภาคภูมิใจ ก้าวข้ามผ่านความผิดหวัง เพื่อสร้างพลังให้ตัวเอง โดยเริ่มจากพักใจ หยุดคิดในแง่ลบ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่ทำร้ายตัวเอง และหันกลับมาใช้สติ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไตร่ตรองดูว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้าง กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ถ้าเราทำได้ เราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเราคนเมื่อวาน เมื่อสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเวลานั้นคือตั้งรับ เพราะจิตใจและสติคือสิ่งสำคัญ จะกำลังแย่ กำลังแพ้ ก็ต้องยกการ์ดให้สูงไว้ ประคองตัวเองให้พ้นไป ตั้งรับแบบนี้ไม่ได้ ก็ตั้งรับในอีกแบบเอา วันนี้สู้ไม่ได้ วันหน้ายังมีโอกาสนะ คนเราไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ลมหายใจยังมี ชีวิตยังไม่สิ้นสุด บางคนแม้ร่างกายจะยังไม่ไหว แต่ก็ไม่ท้อ นับหนึ่งใหม่ได้เสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนตั้งใจจริง เพียงแค่ให้เราเริ่มจากตั้งเป้าหมายกับตัวเอง และให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า จะเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ หากำไรชีวิตให้ตัวเอง ทุกคนมีเวลาในแต่ละวันเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เวลาที่เราสูญเสียไปนั้น สิ่งที่ได้กลับคืนมานั้นต้องเป็นกำไรชีวิต เพราะกำไรชีวิตคือความสุขภายในใจที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวัน ดังนั้นอย่าลืมหากำไรชีวิตให้ตัวเองทุกวันนะ ต้องลุกให้ไวจึงไปได้ไกลกว่า ไม่มีใครไม่เคยล้ม และแม้จะล้มมาหลายครั้ง ก็ไม่การันตีว่าเราจะไม่ล้มอีก เพียงแต่จะดีกว่าไหม ถ้าล้มแล้วก็แค่ลุกเดินต่อไป ค่อยๆคิดทบทวนตามที่หลังก็ยังได้ เพราะการที่เราลุกขึ้นได้เร็ว จะทำให้เราไปต่อได้ไกล และมีเวลาแก้ไขปัญหาได้ เมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูอีกบานจะเปิดขึ้น แต่บ่อยครั้งที่เรามักจะเสียเวลามองประตูที่ปิดลงไปแล้ว จนเรามองไม่เห็นประตูอีกหลายๆบานที่เปิดต้อนรับเราอยู่ ดังนั้นอย่ามัวเสียเวลากับประตูบานเก่า เลิกท้อกับช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิต และกล้าเผชิญหน้าเพื่อหาสิ่งที่ใช่ให้กับตัวเอง คุณค่าของคุณมีอยู่เสมอ ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ เพราะคุณค่าคือสิ่งที่เราต้องมองเห็นตัวเอง หากคุณรู้ว่าเราเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่คู่ควรกับการได้รับความรัก และพบเจอกับสิ่งที่ดี ก็อย่าได้หวั่นไหวกับอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเลยนะ ทุกอย่างมีเวลาของมัน วันนี้แค่ยังไม่ถึงเวลาของเรา ไม่ใช่ว่าเวลาของเราจะไม่มีวันมาถึง ทัศนคติที่ดีและความอดทน คือสองสิ่งที่จะช่วยให้เราพบเจอช่วงเวลาที่เป็นของเราได้ ที่สำคัญจงสร้างความคิดและอารมณ์ของเราให้พร้อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเสมอ กฎ สามสิบ นาที ตอนที่โกรธมากๆ หรือตอนที่มีความสุขมากๆ อย่าเพิ่งรีบพูดอะไร แต่รอให้เวลาผ่านไป สามสิบ นาทีก่อน ถ้ายังอยากพูด ค่อยพูด คำพูดตอนโกรธมักจะทำร้ายตัวเรา คำพูดตอนมีความสุข มักผูกมัดตัวเรา เวลาจะทำให้เรารู้ว่า เรื่องไหนจำเป็นต้องพูด หรือเรื่องไหนไม่พูดบ้างก็ดี สิ่งหนึ่งที่ชีวิตได้สอนเรา คือเราควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้ การปล่อยวางให้เป็นและใจเย็นให้ได้ จะช่วยให้เรามีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้น เพราะจะทำให้เรารู้ว่า หน้าที่ของเราคือการทำให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์ให้เป็นเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเราพร้อมที่จะเข้าใจและยอมรับมันเสมอ ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด และวันหนึ่งทุกคนย่อมมีวันหายไป มันอยู่ที่ว่าก่อนจะหายไป เราได้ทำอะไรเอาไว้บ้าง อย่าลืมให้ความสำคัญกับตัวเองบ้างนะ เราต่างเป็นตัวละครหลักในชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครสนใจชีวิตเราได้ตลอด เพราะทุกคนล้วนมีปัญหาชีวิตของตัวเองให้รับผิดชอบทั้งนั้น ดังนั้นเราอย่าแคร์คนอื่นมากเกินไป ปล่อยวางอดีต โฟกัสกับความสุขของชีวิตปัจจุบัน และอย่าเพิ่งกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความสุขเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ไม่จำกัด แต่หลายคนไม่ค่อยมีความสุข เพราะเอาความสุขไปผูกอยู่กับผลลัพธ์ จนลืมเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทาง อย่าปล่อยให้ความรู้สึกทับถม เหมือนภูเขาไฟที่สะสมลาวามานาน เวลาปะทุจะมีอานุภาพทำลายล้างมหาศาล อารมณ์ก็เช่นกัน หากไม่ได้ปรับความเข้าใจ มีอะไรก็ไม่พูดกัน คิดเอง เดาเอง จนทำให้เกิดความรู้สึกทับถม และนำไปสู่การระเบิดอารมณ์ที่รุนแรงในที่สุด ลองทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะดีใจ เสียใจ สมหวังหรือผิดหวัง การทบทวนความรู้สึกนั้นๆ จะทำให้เข้าใจ และยอมรับความรู้สึกของตัวเองได้จริงๆ ซึ่งจะทำให้เราสามารถให้อภัยตัวเองในเรื่องต่างๆ และพร้อมที่จะเติบโตขึ้นจากบทเรียนที่ผ่านมาได้ ธรรมชาติของใบไม้กับใจคน ใบไม้พอมันแห้งก็ร่วงลงพื้น ไม่มีใบไหนหรอกที่จะลอยอยู่บนฟ้า จิตใจคนเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่ฝึกใจก็มักจะไหลลงที่ต่ำ ดังนั้นไม่ว่าอะไรที่ทำผิดพลาดไปแล้ว ก็ปล่อยมันไป แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่มีพลัง เมื่อเราเจอความทุกข์จนทำให้ความรู้สึกเราดิ่ง ให้รู้ไว้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าอยากมีความสุข เราก็ต้องรู้สาเหตุของทุกข์ ทำความเข้าใจ ยอมรับ และปล่อยมันไป เวลาที่เจ็บปวด ลองกอดตัวเองบ้างก็ได้ กอดตัวเองด้วยความรักและเมตตาตัวเอง ให้อภัยตัวเองในเรื่องที่ผิดพลาด และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะในวันที่เหนื่อยล้าและไม่มีใคร เราเป็นคนที่ปลอบตัวเราเองได้ดีที่สุด ชีวิตมีทางออกให้กับปัญหาเสมอ แต่ตราบใดที่เรายังไม่ได้สร้างความสงบสุขขึ้นภายในใจของเราก่อน เราก็ไม่สามารถหาความสงบสุขจากโลกภายนอกและแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ ทุกครั้งที่เราคาดหวัง มันอาจจะสมหวังหรือผิดหวังได้เสมอ โลกความจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ สิ่งที่ทำได้คือการพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแบบที่เราสบายใจ เพราะบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไปในแบบที่ควรจะเป็น รู้จักตัวเอง เพื่อการเข้าใจและยอมรับตัวเอง ทำความรู้จักตัวเอง ทั้งข้อดีข้อเสีย มองหาคุณค่าของตัวเองให้เจอ ก็จะทำให้เรารู้เท่าทันตัวเอง และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อเริ่มจากมีเวลาให้ตัวเอง หนึ่งวันเราเสียเวลาไปกับเรื่องของคนอื่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการติดตามชีวิตของใครต่อใคร การติดตามข่าวบันเทิง การพูดคุยเรื่องของคนอื่น แต่ถ้ามีเวลาแล้ว ก็ให้ความสำคัญกับตัวเองเยอะๆนะ เพราะมีแต่เรานี่แหละ ที่จะอยู่ใช้เวลากับตัวเองได้นานที่สุด ทุกคนต่างมีความพิเศษในแบบของตัวเอง แม้การเป็นตัวเองอาจไม่ได้ดีที่สุด แต่เชื่อเถอะว่า สบายใจที่สุดแล้ว บทเรียนต่างๆ ทั้งดีและร้ายที่ผ่านมา ล้วนคือส่วนประกอบที่หล่อหลอมเราให้เป็นเราในแบบทุกวันนี้ รักตัวเองนะ เพราะเราเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้ว ร่มไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ฝนหยุดตก แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเดินต่อไปได้ ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ กำลังใจของเราเองก็ไม่ต่างจากร่ม เพราะมันไม่สามารถหยุดปัญหาหรืออุปสรรคได้ แต่เป็นสิ่งที่จะพาเราก้าวผ่านสิ่งต่างๆ ให้ไปถึงเป้าหมายของเราได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น จังหวะชีวิตของคนเราสำคัญมาก ไม่ประมาท มีสติ และเต็มที่กับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าวันสุดท้ายแล้ว เราจะไปถึงจุดที่เราวาดไว้ไหม ไม่มีใครบอกได้ ถ้าทำได้ก็คือรางวัล แต่ถ้าทำไม่ได้ เราอาจจะเสียใจ แต่เราจะไม่เสียดายที่ได้ลงมือทำเลย เราสามารถฮีลใจตัวเองได้ ด้วยการยิ้มให้กับตัวเอง และพูดกับตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สุดท้ายเราจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะเป็นการย้ำตัวเองว่า ถึงอย่างไร ไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่แค่ไหน เราจะรักและเห็นคุณค่าตัวเองเสมอ เมื่อเจอความทุกข์หรืออุปสรรคต่างๆ ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของตัวเอง และรักตัวเองมากพอ เราจะไม่ยอมให้ความผิดหวัง ความเสียใจ คำพูดของคนอื่น มาทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองได้ สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจได้มากที่สุดคือ ความกังวลใจ เพราะเราจะคิดมากกับสิ่งที่เรากลัวว่าจะเกิดขึ้น โดยที่เราก็ไม่รู้ว่า จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า วิธีรับมือกับความกังวลใจที่ดีที่สุดคือ การบอกตัวเองว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะสุดท้ายเราก็จะสามารถผ่านไปได้ อย่าลืมขอบคุณตัวเองบ้างนะ ที่เข้มแข็งและอดทนจนผ่านทุกอย่างมาได้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เหนื่อยและท้อแค่ไหนก็ยังสู้ โดยไม่ยอมแพ้ จนกลายเป็นตัวเราเองในทุกวันนี้ เพื่อนที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เพื่อน มิตรภาพ และความสัมพันธ์ต่างๆ เข้ามาแล้วสักวันก็จากไป เพราะไม่มีใครจะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต เราจึงต้องฝึกเมตตาและใจดีกับตัวเองให้มาก แล้วเราจะรักและเติมเต็มสิ่งต่างๆให้ตัวเองเป็น เราควบคุมทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือ ควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ให้โอกาสตัวเองอ่อนแอบ้างก็ได้ แม้หลายๆอย่างอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ และไม่เป็นดั่งใจเรา เข้มแข็งและอดทนเอาไว้นะ เคล็ดลับของการมีความสุข คือเราต้องชอบตัวเองให้ได้ก่อน โดยไม่กังวลว่าคนอื่นจะชอบเราไหม การชอบตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นจากการมองเห็นข้อดีของตัวเอง การได้ทำและเป็นในสิ่งที่ตัวเองชอบ เคารพในตัวตนของตัวเอง เมื่อเราชอบตัวเองเป็น เราจะหวั่นไหวกับโลกใบนี้น้อยลง และมีความรู้สึกที่มั่นคงมากขึ้น หากเราไม่มีเวลาให้กับตัวเองมากพอ เราไม่มีทางรู้เลยว่าจะอยู่เป็นเพื่อนกับตัวเองในวันที่ไม่มีใครได้อย่างไร ดังนั้น ลองฝึกดูแลตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับเราตลอดไป ก็คือตัวเราเอง ทิ้งขยะในใจออกไป ทั้งเรื่องที่ติดและยังคิดวนอยู่ในใจ ถ้าเป็นเรื่องความขุ่นเคืองกับคนรอบข้าง ลองเปิดใจคุยกัน เพื่อปลดปล่อยเรื่องที่ติดค้างออกไป จะได้ move on และเดินหน้าต่อได้ คุณมีความสุขจริงๆครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ บางครั้งโลกอาจจะไม่ได้โหดร้าย แต่เป็นที่ความคิดของเราเองที่ทำให้สับสนวุ่นวาย ลองหยุดคิด ปล่อยวาง ทำใจให้สงบ แล้วคุณจะพบความสุขจากตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเข้าใจและยอมรับว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้น เราก็จะปล่อยวางและให้อภัยกับข้อผิดพลาดของผู้อื่นและตัวเราเองได้ เวลาคือสิ่งที่มีค่าในชีวิต เพราะฉะนั้นใช้เวลาทุกวินาทีอย่างเต็มที่และใช้ให้คุ้มค่าให้ดีที่สุด ถ้าเราผ่านเรื่องยากๆในชีวิตสักเรื่องไปได้ เราจะแข็งแกร่งและประสบความสำเร็จในระยะยาวได้มากขึ้น เพราะเรื่องยากๆมันจะทำให้เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจ เกิดความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเราแก้ไขมันได้ หากมีปัญหาในอนาคตอีก เราจะสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้น สิ่งที่แน่นอนอย่างเดียวในชีวิต คือการเปลี่ยนแปลง เราต้องเข้าใจกับสิ่งนี้ เราจึงจะปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ใจของเราจะเบา แล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้น เยียวยาตัวเอง ไม่ว่าจะบาดแผลทางกายหรือทางใจ จงเยียวยาตัวเอง ราวกับว่าเราเป็นคนรัก พูดจาดีๆ ชื่นชมตัวเองบ้าง ดูแลสุขภาพร่างกาย หันมาใส่ใจตัวเอง ดูแลจิตใจ พาตัวเองไปเจอคนดีๆ กินของอร่อยๆ ไปในสถานที่ที่เรามีความสุข เวลาชีวิตของแต่ละคนมีจำกัด ดังนั้นอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต ไปกับการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราไม่มีความสุข สุดท้ายในวันที่เราท้อแท้ คนที่อยู่กับเราคือตัวเราเอง อยู่กับปัจจุบันให้ได้ อย่าจมปลักกับอดีต สู้ๆนะ ตัวเรา ฝนมักตกในวันที่ไม่ได้พกร่ม ปัญหามักเกิดในวันที่เราไม่ได้เตรียมใจ แต่อดทนไว้เถอะนะ บทเรียนจะทำให้เราฝ่าฟันไปได้ แม้วันข้างหน้าจะไม่มีร่ม ขอให้มีกำลังใจให้ตัวเอง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะได้รับกำลังใจมามากแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือกำลังใจที่มาจากเราเอง ลองบอกตัวเองว่าเราจะก้าวต่อไป แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ ทุกการเดินทางของชีวิต มีวันที่เราหลงทาง มีวันที่เราเจอทางตัน มีวันที่เราตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง แต่เชื่อเถอะว่า ไม่มีเส้นทางไหนของชีวิตที่สูญเปล่าเลย เพราะทุกเส้นทาง ล้วนให้บทเรียนกับเรา สิ่งหนึ่งที่ควรฟังและใส่ใจมากที่สุด คือเสียงหัวใจของเรา เพราะคือความรู้สึกที่แท้จริงของเราเอง เราสามารถผ่านสถานการณ์แย่ๆมาได้ หากใจของเราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่าบังคับตัวเองด้วยความคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพื่อวันที่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้น่ากลัวเสมอไป เชื่อมั่นในตัวเองไว้เถอะว่า เราทำได้ ยิ้มเข้าไว้ เปิดรับผู้คนใหม่ๆ มีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง ดีกว่าจมปลักกับสายตาและคำพูดของคนอื่น ชีวิตไม่มีใครแทนกันได้ เราต้องเดินไปเอง ทุกปัญหาทุกอุปสรรค มีคนยื่นกำลังใจให้ได้ ให้คำปรึกษาได้ แต่สุดท้าย คนที่ต้องลุกขึ้นไปเอง ก็คือตัวเรา การคิดให้น้อยลง คือการบริหารความคิดให้พอเหมาะพอดีสำหรับการใช้ชีวิต ไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียดเกินไป แต่ก็ไม่ควรละหลวม แค่เราเลิกคิดมากเกินไป ก็เท่ากับมีเวลาทำอย่างอื่นในชีวิตมากขึ้น เช่น งานอื่นๆ หรือดูแลสุขภาพ เสมือนได้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้ว เวลาโกรธอย่าพิมพ์หรือระบายอะไรบนโลกโซเชียล แต่ถ้าอดไม่ได้ ลองเขียนใส่กระดาษแล้วเก็บไว้ก่อน เมื่ออารมณ์เย็นแล้วค่อยกลับมาอ่านอีกที เพราะอารมณ์ความรู้สึกนั้นอาจจะหายไปแล้วก็ได้ ใจเราเป็นสิ่งที่มีค่า ควรดูแลและป้อนสิ่งดีๆเข้ามา อะไรหนักนักก็ปล่อยก็วาง เบาฟ่องล่องลอยอยู่เหนือปัญหา ไม่ใช่ใครจะทำกันได้ง่ายๆ แต่เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน อดทน เพื่อตัวของเราเอง ไม่ใช่เพื่อใครเลย เรือไม่ได้จมเพราะน้ำที่อยู่รอบมันนะ แต่ที่มันจมลงเนี่ย เพราะน้ำมันซึมท่วมทะลักเข้าไปในตัวเรือ ชีวิตคนเราก็แบบนั้นแหละ อย่าให้ปัญหาที่อยู่รอบตัวเราเข้าไปอยู่ในตัวเราได้ เพราะมันจะพาให้ชีวิตเราจมดิ่งลงไป คนเราน่ะ เรียนรู้และพัฒนากันได้ และคนเราก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา จงเรียนรู้จากวันนั้น และบอกตัวเองว่า มันต้องดีขึ้นกว่าเดิม กำลังมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า ท้ออยู่ปะเนี่ย ถ้าวันนี้กำลังรู้สึกว่า มีปัญหาหรือว่าท้อแท้อยู่ ก็อยากจะบอกให้รู้ว่า คุณเก่งมากแล้ว ที่ผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้ ขอให้อย่าเพิ่งหมดหวัง และสู้ต่อไปด้วยใจที่เข้มแข็ง เรามีคนเดียวบนโลก ต่อให้เกิดเรื่องดีหรือไม่ดีในชีวิต แต่คนเดียวและคนสุดท้ายที่อยู่กับเรา ก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด และรักตัวเองให้มาก เพราะความรักตัวเองนี่แหละ ที่ทำให้ไม่ว่าจะล้มยังไง ก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้อยู่ดี สุขและทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ตอนทุกข์ก็ทุกข์ ตอนสุขก็สุข แต่มันทำให้เราได้เรียนรู้มัน ได้เข้าใจชีวิต และรู้จักชีวิตมากขึ้นจนมาเป็นเราในวันนี้ เราก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอก แต่เราภูมิใจที่เราเดินก้าวผ่านทุกอย่างมาได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละวัน มันอาจเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องที่ยาก ก็ไม่ควรโทษตัวเอง เพราะในตอนนั้นเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้นแล้ว จงภูมิใจและทำให้เต็มที่นะ เชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะแค่ได้ลงมือทำ แค่นั้นมันก็มีความหมายแล้ว เรื่องราวร้ายๆ จะทำให้คุณเข้มแข็ง หยดน้ำตาจะทำให้คุณเติบโต จงขอบคุณทุกอย่างที่ไม่ดีที่ผ่านเข้ามา เพราะมันได้ฝากบทเรียนอันเลอค่าไว้ให้คุณแล้ว การให้อภัยตัวเอง คือการหยุดความโกรธที่กัดกินหัวใจ เข้าใจที่มาของความรู้สึก จัดการกับมันอย่างค่อยเป็นค่อยไป และโฟกัสกับสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเราจริงๆ บางทีเราอาจจะโฟกัสที่ปลายทางมากเกินไป มัวแต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราถึงยังไม่ถึงเป้าหมายสักที จนมองไม่เห็นว่าระหว่างทางเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นในทุกๆความสำเร็จ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จนั้นเกิดจากการลงมือสร้างมันขึ้นมา ความสำเร็จเกิดขึ้นจากความพยายามเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน อย่าทำร้ายตัวเองเพียงเพราะเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่ให้รักในสิ่งที่เราเป็น ให้โอกาสกับทุกเส้นทางและความผิดพลาดในชีวิต เพราะทางออกของปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนั้นมีมากกว่าหนึ่ง แม้หลายครั้งจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด แต่ก็สามารถเปิดประตูพาเราไปสู่โอกาสใหม่ๆที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ก้าวแรกของการพัฒนาต้องเริ่มจากการยอมรับจุดบกพร่องของตัวเองให้ได้เสียก่อน เราถึงจะมีใจที่เปี่ยมไปด้วยพลัง พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในการแก้ไขจุดๆนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและปราศจากอคติ อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่ง แต่จงให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน เพราะคนที่คุณควรให้กำลังใจมากที่สุดคือ ตัวคุณเอง ไม่ว่าปัญหาจะหนักแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความอดทนคือส่วนผสมของความสำเร็จ ความล้มเหลวก็คือส่วนผสมของความสำเร็จเช่นกัน คุณกำลังกังวลอยู่หรือเปล่า?